พศสองพันร้อยหกสิบแปด เนี่ยปลายปลายปลายเดือนแล้ว ปลายเดือนแล้วยี่สิบสี่เนาะ ย่างเข้าสู่หน้าฝนมันก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วล่ะ เป็นมาหลายกับหลายคันหลายอสงไขยแล้ว หน้าฝน หน้าหนาวหน้าแล้งก็เป็นอยู่อย่างนี้ปกติของโลกของธรรมชาติ ฮะ เกิดเกิดดับดับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปกลางคืนกลางวันก็เกิดอยู่อย่างเงี้ยส่วนวันที่นั่นวันที่นี่วันเสาร์วันอะไรเงี้ยคนสมมติขึ้นมาทางนั้นแหละธรรมชาติเขาก็เป็นของเขาอยู่อย่างเงี้ยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหรือเรียกว่าอยู่ในกฎของไตรลักษณ์หรือคำว่าอนิจจังแปลว่าไม่เที่ยงไม่จริงสิ่งไหนไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ตอนเป็นเด็กก็อยากเป็นผู้ใหญ่ พอเป็นผู้ใหญ่ก็อยากเป็นเด็กสารพัดเนี่ยอย่างหลวงปู่ชาหลวงพ่อชาท่านพูดถ้าอยากได้ไม้สั้นมันก็ยาวอยากได้ไม่ยาวมันก็สั้น มันไม่มีความพอดีไม่มีความพอดีนะ ใจมันไม่ปกติ แต่ธรรมชาติมันเป็นปกติของมันแต่จิตใจเรามันไม่ปกติพวกเราไม่เข้าใจเราทำไมมันถึงทุกข์ เพราะเราไม่เข้าใจว่าเรากำลังทุกข์ทำไมเราถึงหาความสุข เพราะเราทุกข์เราถึงหาความสุข ถ้าเรามีสุขเราคงไม่ต้องแสวงหาความสุขจริงไหมเพราะเรามีแต่ทุกข์มันก็เลยแสวงหาไม่มีที่สิ้นสุดคือหาสุข จริงไหมแต่บางคนน่ะ หาสุข หยุดหาสุข เพราะเขามีความสงบสุขเอวสงบสุข สุขใดเสมอความสงบเป็นไม่มีเราไม่เคยได้ลิ้มรสของความสงบจากความคิดเลยจากความปรุงแต่งเลย ไปอยู่ที่ไหนไปนั่งคิดมันก็ได้แต่นำทุกข์อยู่ที่นั่น ความคิดเนี่ยอุปมาเหมือนหมาขี้เรื้อนไปนอนอยู่ไหนไปที่ไหนมันก็คัน มันก็ไปตำหนิแต่ที่เพราะมันไม่รู้ว่าที่มันคันน่ะคือขี้เรื้อนความคิดก็เหมือนกัน จะไปนั่งอยู่วัดไหนภูไหนถ้ำไหนก็ตามถ้ามันยังคิดอยู่จะหาความสงบเป็นไม่มีความคิดนี่แหละ ถ้าเราเห็นแล้วซึ่งความคิดเห็นโทษแล้วซึ่งความคิดเราก็จะนั่งดูมันโอ้เนี่ยมันจะเป็นกายมันมันคิดแล้วทีเนี้ย เมื่อก่อนเรากับความคิดเป็นอันเดียวกันมันก็เลยมีอิทธิพลต่อเรามีทรงพลังต่อเรามีอำนาจต่อเรามากความคิดปรุงแต่งเนี่ยพระพุทธเจ้าก็พูดนะอนิจจาวัตตสังขารา อนิจจาก็อนิจจังนี่แหละ อ่ะไม่เห็นไหมไม่จริงไม่เที่ยง วัตตะก็คือวัตตะ สังขาราก็สังขาร สังขารเนี่ยเห็นไหมไม่เที่ยงไม่สิ้นสุด ท่านก็พูดตรงไว้สมบูรณ์แล้วดีแล้ว แต่พวกเราไม่เข้าใจ การปฏิบัติธรรม อ่า อ่าศาสนาพุทธเราเนี่ย อ่าไม่ใช่ไปตามเอาความเชื่อ หลวงตาพูดตลอดนะ ความเชื่อความเห็นน่ะไม่ใช่ศาสนานะ ศาสนาพุทธต้องศึกษาไม่ใช่ความเชื่อ ไตรสิกขาศึกษา ศึกษาสามอย่างคือศีลสมาธิปัญญา อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะ เพราะความไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้จักเหตุแห่งทุกข์นี่แหละอ่ะ อ่าเพราะฉะนั้นการพูดธรรมะการปฏิบัติธรรมะเราจะพูดถึงเรื่องทุกข์ เรื่องเวทนา วันนี้ศาสนาพุทธของเรา อ่ะเราจะได้เห็นว่ามันเริ่มมีปัญหาที่จริงมันก็มีปัญหาถ้ามีคนในความเชื่อเนี้ยอย่างเราเชื่อว่าพญานาคจะมีคุณต่อเราก็น่ากลัวพญานาคมีฤทธิ์ เราก็จะกลัวพญานาค เราก็จะบูชาพญานาคเราเชื่อผีผีก็จะมีอิทธิพลเราก็จะกลัวผีผีก็จะมีอิทธิพลเราก็กลายเป็นศาสนาผี อ่ะ ถ้าเราเชื่อว่ามดวัตถุเป็นมงคลเราก็จะเป็นศาสนาแห่งวัตถุมงคล พวกนี้ก็จะมีอิทธิพลต่อเรานี่เรื่องความความเชื่อ นะ ถ้าพูดถึงเรื่องศาสตร์พุทธศาสนาเราเป็นสัจธรรม ไม่ใช่ความเชื่อผู้เข้าถึงความเป็นอันเดียวเป็นหนึ่ง สัจจะแปลว่าอันเดียวเป็นหนึ่งเนาะไม่มีสอง อ่าเราจะอิสระจากความกลัวจากความเห็นผิด ใช่ไหมจากทิฏฐิจากความเชื่อพวกนี้ จนพ้นออกจากความกลัว อ่ะ หลวงตาพูดตลอดว่าความตายไม่น่ากลัว ความกลัวจังหากที่น่ากลัว ทำไมต้องกลัวพญานาคเมื่อเราไม่กลัวพญานาคพญานาคก็ ไม่มีอิทธิพลต่อเราเหมือนเรากลัวผีเนี่ย อ่ะผีก็จะมีอิทธิพลไปอยู่ที่ไหนก็จะมีแต่ผี มืดมาค่ำมาเนี่ยเอาละ อ่ะล้วนเกิดจากเราหลอกตัวเองทั้งนั้นด้วยสัญญาด้วยความคิดปรุงแต่งภพภูมิต่างๆนานามันแยกออกจากกันสามสิบเอ็ดภพสามสิบเอ็ดภูมิเนี่ยมันจะต่างอะไรอ่ะเทวดาก็มีกิเลสตัณหามีมิจฉาทิฏฐิมีสัมมาทิฏฐิเหมือนกันกับคนเรานี่แหละไม่ต่างกัน สัตว์โลกทั้งหลายรวมถึงสามสิบเอ็ดภพนี่ไม่ต่างกัน กับมนุษย์ เพราะกิเลสตัวเดียวกันเพราะสิ่งพวกนี้ เกิดจากสิ่งเดียวกัน ที่เวียนวนเปลี่ยนแค่ภพเปลี่ยนแค่ ชุดนะ เขาเรียกว่าสังสารวัฏเวียนวนเวียนว่ายเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหมเป็นมาทุกอย่างเราก็เคยเป็นพญานงพญานาคเป็นเทวดาเป็นเราเป็นมาหมดสัตว์นรกสัตว์อะไรเราเป็นมาหมด เรียกว่าเวียนวนเวียนว่าย ไม่มีที่สิ้นสุดคนก็มีมิจฉาทิฏฐิมีสัมมาทิฏฐิ พวกนั้นก็ไม่ต่างกัน นั่นเรียกว่าเสมอกัน ด้วยกิเลสตัณหาการที่พวกเราเนี้ยมาปฏิบัติเพื่อให้เห็น ให้เห็น เห็นให้เข้าถึงศาสนาพุทธจะไม่ทรงคุณค่าเลย ถ้าเรานำวัตถุ นำสิ่งพวกนั้นเป็นเทวนิยมมันจะผิดพลาดมันจะไม่ใช่พุทธศาสนา จะเริ่มเป็นไสยศาสตร์ไม่ใช่พุทธศาสตร์ อ่ะไสยศาสตร์หมายถึงศาสตร์ของผู้นอนผู้นอนหลับ แต่พุทธศาสตร์ในตรงกันข้ามเป็นศาสตร์ของผู้ตื่นสิ่งที่พวกเราอ่ะ อ่ะมาประพฤติปฏิบัติ อ่ะในศาสนาศาสนาเหล่านี้ เราต้องเข้าใจ ในพระธรรม ในคำสอนนะสิ่งต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้ ปัญหาทุกวันนี้เพราะเราไม่เข้าใจเรื่องศาสนาเลย อะ เราเอาความเห็น ของเรา เราเข้าใจเรื่องประเพณีวัฒนธรรมไหม ทุกวันนี้ วัดวารามซึ่งเป็นของศาสนาพุทธที่เรียกว่าพุทธศาสนาเนี้ย อะของพวกเราเนี้ย จะเต็มไปด้วยความแอบแฝงเต็มไปด้วยประเพณีวัฒนธรรมเต็มไปด้วยพราหมณ์วิธีพราหมณ์ อะ เราจะเห็นปรากฏว่า มีการบูชาวัตถุมงคล มีการ อย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหม เลยกลายเป็นแหล่งทำมาหากินเรียกว่าพุทธพาณิชย์ อ่ะ อ่าอันนี้โทษพระก็ไม่ได้ ตบมือข้างเดียวไม่ได้เพราะญาติโยมก็ไม่เข้าใจเรื่องศาสนาเลยไปมองเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อดำหลวงพ่อขาวหลวงพ่อเหลืองศักดิ์สิทธิ์แต่ ไม่เข้าใจเรื่องพระธรรม เรื่องคำสอนเลยวัดก็เลยเป็นแหล่งที่ขายธูปขายเทียนขายดอกไม้ อ่ะ อ่า อ่าแก้กรรมแก้โน่นแก้นี้ง่ายเหลือเกินโดยขาดหลักของความเข้าใจขาดหลักของความรู้ในศาสนานี้ อ่าในเมื่อขาดอย่างเงี้ยเราจะตรวจสอบยังไงทำยังไงก็ย่อมเกิดปัญหาอยู่ดีเพราะเราไม่เข้าใจ เรากลับว่าเรารู้เห็นไหม ตอนนี้มันเอาโลกมาตัดสินธรรม เข้าใจคำว่าโลกตัดสินธรรมไหม เออ เอาทฤษฎี เอาทฤษฎี เอาการคาดคะเนคำนวณเอาความเห็นมาตัดสิน อ่าแต่เราไม่ได้เอาธรรมะเราไม่ได้เอาความรู้แจ้งมาตัดสินเลย นะ ถ้าเราเอาพระธรรมวินัยหรือเอาศีลอ่าเอาศีล มันจะเชื่อได้ถ้าบุคคลนั้นมีศีลจริงๆมีคุณธรรมจริงๆมันไม่มีปัญหา เพราะว่าถ้าคนมีคุณธรรมมันไม่มีปัญหาหรอกเข้าใจไหม ที่มันมีปัญหาคือคนไม่มีคุณธรรม ไม่มีจริยธรรม ไม่มีศีล มันจึงมีปัญหาเพราะมันขาดตรงนี้ ไปอยู่ที่ไหนมันก็มีปัญหา เพราะมันเอากิเลสนำหน้าเอาตัณหานำหน้าเอาทิฏฐิมานะเอาอีโก้นำหน้า มันไม่ได้เอาศีลนำหน้ามันไม่ได้เอาธรรมนำหน้า อะ เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นขาดตรงนี้แล้วเละเป็นโจ๊ก อ่ะ จะตั้งกฎตั้งกรรมการก็คนมีกิเลสทั้งนั้นอ่ะ มันก็มีปัญหาทุกองค์กร เพราะว่าองค์กรแต่ละองค์กรก็คือคน เป็นผู้ทำงานในองค์กรนั้นๆไม่ได้เอาเทวดามาเลย อะ ภาษาโลกโอ้เจ็ดอรหันต์ตั้งเอจอรหันต์ว่ากันตั้งกันเอง นะอารหมุนนะสิ ฮะ จริงไหม กิเลสเต็มหัวอยู่ไปตั้งว่านี่เจ็ดอรหันต์ตั้งมาปราบเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ศาสนาเราทุกวันนี้เขาบอกศาสนาเสื่อมศาสนามันก็ยังเหมือนเดิมทันสมัยธรรมะเนี่ยไม่เคยล้าสมัยอยู่เหมือนเดิม คุณค่า เหมือนเดิมไม่มีเสื่อมเรื่องพระธรรมคำสอนนี้เรื่องพระธรรมวินัยนี้ยังเหมือนเดิมถ้าไปปฏิบัติบุคคลใดเป็นอยู่โดยชอบโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ทุกวันนี้ พวกเรามาบวชเนี่ยไม่อยากเป็นพระอรหันต์ไม่อยากเป็นพระอริยะแต่เราอยากเป็นพระครู อยากเป็นพระราชนะ อ่ะรู้ไหม ฮะ อยากเป็นเจ้าคณะ มันก็เลยผิดวัตถุประสงค์ที่การบวช นะ อ่า เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาส่งเสริมการเรียนนะ สิเรียน เรียนเรียนอะไรเรียน เรียนอะไร นักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกอย่างเงี้ยเรียนเนี่ยเขาส่งเสริม นะ วัดไหนหายอดนักศึกษาไม่ได้โรงเรียนไหนยุบว่างั้นเพราะงั้นก็เลยต้องหาละ หานักเรียนมาเพื่อจะไปเรียนหนังสือ เขาไม่ได้ส่งเสริมการปฏิบัติเลยเพราะอะไรล่ะ มันจะได้เงินงบประมาณออกมาไง ถ้าโรงเรียนเนี่ย โรงเรียนปริยัติไหนมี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 นักเรียนเยอะๆจะได้รับสนับสนุนจากสำนักงานพุทธเรื่องรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยจริงไหมแต่การปฏิบัติเนี่ยเว้ยไม่ต้องกำลังนั่งสมาธิเขาก็เรียกไปเรียนแล้ว ไม่ได้นะเพราะนักเรียนเดี๋ยวเขายุบว่างั้นนั่นคือเหตุผลของ ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระสังฆาธิการ ต้องไปเรียนไม่เรียนไม่ได้ นะเพราะนักเรียนไม่ครบ นักเรียนต่ำเขาจะยุบนักโรงเรียนนี้โรงเรียนปริยัติธรรม จำเป็นก็ต้องดึงพวกนักปฏิบัติเนี่ย นะ แต่เราจะได้เห็นเลยนี้เราต้องยอมรับความจริง เขาส่งเสริมการไปเรียนแต่เขาไม่ส่งเสริมการปฏิบัติ เห็นไหมมันตรงกันข้ามเลย ที่พระธรรมคำสั่งสอน เห็นไหม ปฏิบัติเพื่อจะเข้าถึงความเป็นอริยะเขาเย้ยด้วยนะเฮ้ยอริยะเขาว่า ไม่ได้เรียนหนังสือมันจะไปรู้เลยอย่างเงี้ยอ่า อ่า เนี่ยเป็นอย่างนี้จริงๆนะทุกวันนี้มันผิดทางผิดฝาผิดตัวไปหมด เนาะ แล้ววัวหายล้อมคอกก็ยังใช้ได้อยู่พอเกิดเรื่องทีหนึ่งก็หวือหวาทีหนึ่ง action ทีหนึ่งมันก็เป็นอย่างเงี้ย เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปถ้าเรามองอย่างนี้แล้วนักปฏิบัติทั้งหลาย นักบวชทั้งหลายผู้ใฝ่ธรรมผู้หวังพ้นออกจากกิเลสกามทั้งหลาย จงรีบขนขวาย นะ ปฏิบัติ นะให้ถึงที่สุดให้ทุกข์ให้ได้ ถ้าเรามองเห็นโทษเห็นภัยของโลกของวัฏสงสารนี้เนาะ เออ เพราะว่ากิเลสตัณหามันไม่ไม่ไม่ไว้หน้าใครมันสร้างแต่ความเดือดร้อนช่างสร้างแต่ความวิบัติสร้างแต่ความชิบหายเห็นไหม เพราะใจคนมันกลายเป็นสัตว์เดรัจฉานที่ร้ายกาจมากๆเห็นไหมเพราะใจขาดศีลขาดธรรมขาดมโนธรรมขาดคุณธรรม นะ เห็นไหม วันไหนถ้าศีลธรรมไม่กลับมาสู่จิตใจคนนั่นแหละมันจะพังทลายลงไป มันจะเกิดยุค อ่ะ มิจสัญญี เกิดความแตกแยกเกิดความวุ่นวายเห็นแก่ตัวฆ่ากัน ทะเลาะกันเห็นไหม วุ่นวาย เพราะคนไม่อยู่ในกฎกติกาที่ตั้งขึ้นมาคนไม่เคารพ เห็นไหม อ่าในภาษาธรรมเขาเรียกเลี่ยงบาลีในภาษาโลกเขาเรียกเลี่ยงกฎหมาย เห็นไหมพวกกูพวกมึง เห็นไหมเพราะกิเลสมันเป็นอย่างนั้น มันมีแต่ผลประโยชน์ ที่ไหนมีผลประโยชน์ที่นั่นย่อมมีคนตอแหล กิเลสเนี่ย ถ้าอยู่ในหัวใจใครเนี่ยมันไม่ไว้หน้าใครหรอก มันย่อมมีพรรคมีพวกมันยิ่งกลัวมันยิ่งขนขวายหาสิ่งสิ่งทุกอย่างนักบวชทั้งหลายเราต้องปราศจากจากสิ่งพวกนี้ให้ได้ นะ กุลบุตรกินธิดาที่มาบวชเนี่ยที่วัดป่าบ่อน้ำดินของเราเนี่ยจงนำเอาพระธรรมเอาพระธรรมเอาพระวินัยเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่พระพุทธเจ้าให้พวกเราไว้ นำมาประพฤติปฏิบัติให้ถึงให้แจ้ง นะ ให้ถึงที่สุดไม่ดีให้มันตายไม่ตายให้มันดีพวกเราเนี่ยแหละจะรีบขนขวายปฏิบัติ อ่ะให้ถึงที่สุดให้ได้ไม่สนใจ เนาะ เออที่นี่จะไม่มีตู้บริจาคถ้าหลวงตายังนั่งอยู่ยังมีลมหายใจจะไม่มีสิ่งวัตถุมงคลไม่มีตู้บริจาค ไม่มีสิ่งพวกนี้เข้ามาไม่มีวัตถุมงคลมีแต่ใจที่มีคุณธรรมมีศีลเท่านั้นที่ใจนั่นแหละเป็นมงคลบุคคลนั้นก็จะเป็นมงคลต่อโลกนะต่อตัวเองต่อคนอื่นเขากำลังใจของเราน้อมนำเอาเอาพระพุทธ เอาพระธรรมเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันเกษมอันประเสริฐพระธรรมนี่แหละ นะ คำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยทำให้มนุษย์ทำให้สัตว์กลายเป็นคนเป็นมนุษย์เต็มภูมิ ทำมนุษย์เต็มภูมิแล้วทำให้เป็นพระอริยะเต็มภูมิ อ่า เห็นไหม อริยมรรคอริยผล อ่า ตอนนี้คนมันยังเป็นไม่เต็มเลย อ่ามันจะไปตรวจสอบใครได้มันจะไปตัดสินใครได้ เพราะศีลธรรมคุณธรรมไม่มี เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นโทษแล้วเราก็รีบขวนขวายปฏิบัติให้มันพ้นออกจากโลกนี้ให้ได้ ออกจากทุกๆโลกให้ได้ไม่ว่าโลกไหนๆเราจะปฏิบัติให้ถึงที่สุดให้ได้นี่ต้องตั้งใจนะปรารภความเพียรอย่าได้ประมาทอยู่เลยยิ่งเห็นมันเกิดเรื่องเกิดราวมีอย่างนี้มันก็มีอยู่อย่างนี้ตลอดแหละเราก็ยิ่งเห็นโทษเห็นภัยของจิตใจมนุษย์จิตใจตรงตัวพวกเราเองยิ่งเกิดความเบื่อหน่ายนะอยากหนีพ้นอยากสลัดต้องรีบเร่งขวนขวายปฏิบัตินำเอาศีลเอาธรรมกลับมาบำรุงใจตัวเองจิตตัวเองนั้นขอให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยจงเชื่อมั่น ในศรัทธานะ ในพระพุทธเจ้า คำพูดพระเจ้าเป็นสัจธรรมเป็นหนึ่งไม่มีสอง ฮะ ธรรมทั้งปวงทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเห็นไหม เพราะมันยึดไม่ได้ทุกอย่างมันไม่เที่ยงทุกอย่างมันไม่จริงนะไม่เที่ยงก็คือไม่จริง อ่าธรรมะเป็นอนัตตา เห็นไหม อ่าแม้แต่อะไรก็เป็นอนัตตาเห็นไหมขันธ์ห้าอนัตตา อนัตตาติเนี่ย อ่ะ เออที่มันไม่อนัตตาเพราะมันมีความยึดคืออุปาทานเมื่อเราทำลายอัตตาทำลายอุปาทานให้สิ้นไปนั่นแหละเป็นที่สุดแห่งทุกข์เป็นที่จบพรหมจรรย์ นะ เราต้องทำให้ได้ขนาดนี้ศีลธรรมมันยังบริบูรณ์สมบูรณ์อยู่ มรรคผลยังสมบูรณ์อยู่ไม่มีด้อยสมัยไม่มีล้าสมัยศาสนาเราไม่เคยเสื่อมหรอกมีแต่จิตใจคนท่านเสื่อมออกจากสิ่งพวกนี้เนาะเอออย่าไปสนใจเลยเนาะสนใจตัวเองสนใจศีลสนใจธรรมเนาะอานาปานสติสมาธิเนี่ยนี่เนี่ยเป็นมงกุฎเพชรที่พระพุทธเจ้า อาพระราชทานประทานไว้ให้พวกเรามอบไว้ให้พวกเรา นั่นน่ะนะ มีสติแนบอยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออกอ่ะเราก็จะจัดลัดสั้นเข้าไปสู่มรรคสู่ผลได้ เนาะอ่าเพราะฉะนั้นใครจะไปฟ้อนรำเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่พญานงพญานาค ทั้งหลายเนี่ยโอ้ยอย่าไปสนใจมันเลยพวกบ้า ฮะ บ้าบอบอเนาะนี่เป็นพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนอย่ามาแอบอิงกับพุทธศาสนานะ ถ้าคุณจะนับถืออะไรเนี่ยต้องยกออกจากศาสนาให้ได้ เพราะพุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้สอนอย่างนั้น นะ พระพุทธศาสนาเป็นอเทวนิยมไม่ใช่เทวนิยมไม่มีใครมาดลบันดาลให้เราดีเราชั่วได้ล้วนเกิดจากผลของกรรมหรือการกระทำของเราเอง ดีๆทำชั่วชั่วศาสนาพุทธเนี่ยไม่มีสั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีอะไรใหญ่เกินผลของการกระทำของเราเหตุปัจจโยทุกอย่างเกิดแต่เหตุ นะเหตุก็คือเหตุที่เราสร้างเราทำไว้ท่านถึงบอกเหตุน้อยผลน้อยเหตุใหญ่ผลใหญ่เหตุพิเศษผลพิเศษนะ นี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ เหตุปัจจโยเราต้องฝึกฝนตัวเองนำตัวเองออกจากกิเลสตัณหาไม่พูดเล่น ไม่ได้พูดเอาดูดี โวหารมันดับทุกข์ไม่ได้หรอกใครก็พูดได้ปล่อยวางปล่อยวาง เด็กปหนึ่งมันก็พูดได้อนิจจังอนิจจาอริยสัจสี่ผู้ที่จะเข้าถึง ผู้ที่จะแจ้งในปฏิจจสมุปบาทหรือรู้แจ้งในอริยสัจสี่นะมีน้อยแต่พวกเราจะทำให้รู้แจ้งในธรรมทั้งหลายเนาะเพราะฉะนั้นวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ยินดีต้อนรับผู้ใฝ่ธรรมผู้ที่สาธุการด้วย หรือผู้ปฏิบัติธรรมด้วยจงนำเอาธรรมะ ของพระพุทธองค์ นำมาสู่จิตสู่ใจของตนให้ได้ <coughs> ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ คุณธรรมค้ำจุนโลกทุกวันนี้มันเอากิเลสค้ำจุนมันก็เลยพังทลายมันไม่เอาคุณธรรมเห็นไหมถ้ามันเอาคุณธรรมมาค้ำจุนใจเลยนะ โอ้ยมันไม่เดือดร้อนมันไม่มีปัญหาหรอก มันไม่โกงกินไม่คอร์รัปชันไม่ไม่มีพรรคมีพวกไม่ทำลายกันหรอก มันจะเป็นกัลยาณมิตรเกื้อหนุนความเจริญรุ่งเรือง จริงๆนี่นี่ตอนนี้กัลยาณมิตรหาได้ยาก อ่าจริงไหมอืมเหมือนนักการเมืองเนี่ยมั้ยพรรคการเมืองเนี่ยนะ ไม่มีศัตรูลิมิตที่ถาวรมันว่าพูดซะดูดีเนาะปากกันมั่งทีปากกันมั่งอยู่อย่างนั้นแหละเนาะเออมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์เป็นเรื่องของกลุ่มเห็นไหมมีแต่กิเลสตัณหาทั้งนั้นเราต้องหวังพึ่งธรรมะเท่านั้น อ่าไม่ต้องไปเรียกร้องความยุติธรรมที่ไหน ยุติธรรมที่ตัวเราเอง ไม่ต้องไปเรียกร้องอะไรจากใคร เรียกร้องปฏิพฤติปฏิบัติด้วยตัวเราเองเนาะนำเอาศีลธรรมนั้นแหละมาปฏิบัติยุติธรรมที่เราที่พูดมาเนี่ยไม่ได้เหยียบย่ำซ้ำเติมไม่ได้พูดพูดเพื่อเป็นแนวทางเพื่อชี้ให้เห็นโทษเห็นภัยของ กิเลสตัณหาของคนเนาะที่สิงอยู่สถิตอยู่ในใจคนยิ่งกิเลสตัณหามากเท่าไหร่ปัญหาก็จะเพิ่มขึ้นทวีคูณความเดือดเนื้อร้อนใจไฟก็จะเผาจิตใจพวกกลุ่มของคนที่มีกิเลสตัณหาตรงนั้นตัณหากิเลสอย่านิ่งนอนใจ ถ้ามีเชื้อไฟอยู่สามารถลุกโชนได้ทุกเวลาจงมอดดับให้มันดับสนิทลง ไฟแห่งเชื้อแห่งตัณหาราคะนี้พูดให้กำลังใจกันเนาะ ไม่มีอะไรหรอกนะก็สาธุการด้วยธรรมแค่นี้ก่อนสาธุ